อันนี้สิ ป๊าได้อะไรมาให้นี่ โอ้โห ดู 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 เอาดู ดูก่อน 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 อะไรวะ เสื้อนี่ครับพี่น้อง มาให้ลูกชายหล่า นี่ กระดิ่งใหม่ครับ อันนี้ก็ลูกชายกลาง อันนี้นะ หนูจะเอาอะไร เอาให้น้องก่อน แต่มันใหญ่นะนี่ น้องใส่ได้ไหมนี่ โอ้ ใหญ่จังเลย มานี่ มานี่ ว่ามานี่ เป๋ามานี่ เป๋ามานี่ มาหาป๊าก่อน รู้เรื่อง โอ้ย มันสกปรกหมดแล้วนี่ มันใส่ได้ไหมนี่ เยอะๆ นี่ กระดิ่งครับพี่น้อง โอ้โห ว่าสิใส่ได้บ่นะ ไหนดูจิ ว้าย มันใส่ไม่ได้ ใส่ไงนี่ ไหนดูจิ ดูจิ ป๊าซื้อตัวนั้นให้ก็ใส่ไม่ได้ ไม่ใช่ใส่ไม่ได้หรอก หนูอ่ะ หนูน่ะ ใส่แล้วมันไม่ดัง สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ อ้วนรายงานตัวครับ อ้วนมาจะกินข้าวใช่ไหม อ้วนยังไม่อาบน้ำเลยครับ สวัสดีครับ มาบุกมานี่ หาป๊า นี่ มานี่ ไม่ต้องกลัวน้อง มานี่ เร็วๆ ดูน้องสิ น้องก็ชอบทำพี่ใช่ไหม เพราะว่าน้องตัวใหญ่กว่าพี่ <laughs> ไอ้อ้วน อาบน้ำไหม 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 ว้าว ไฮโซเลยทีนี้ ตัวนี้มันไม่ดังใช่ไหมลูก ดูไอ้ดินเข้า มันไม่ดังแล้ว อันนี้เอาทิ้งซะ เอาทิ้งไป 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 โยนทิ้งไป ปลุกมานี่มา มานี่ ปลุกมานี่ มาเอานี่มา มาเอานี่มา เร็วๆ ของเล่นนี่มาเอามา อ้วน ไอ้อ้วนนี่มันดื้อนี่ ป้าจะตีมันอยู่ มันดื้อนี่ ไหนดูสิ ป้าดูก่อน ดูก่อน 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 มันจะหลุดไหมนี่ลูก อย่าให้มันหลุดหายนะนี่ ไหนดู เดี๋ยวโตมันก็ใส่ได้อีกเหมือนเดิม หนูอย่าให้มันหลุดนะลูก <laughs> ไอ้อ้วนดื้อเอ้ย กำลังดื้อพี่น้องครับ ลูกครึ่งโกลเด้น ลูกครึ่งไทย แต่ใหญ่ครับ กินเก่ง อ้วนตับเลย มึนพ่อ นี่ ใครมึน หนูมึนไหม มึนไหม สั่งอันนี้ครับ มาให้ สั่งกระดิ่งเลยก็สั่ง พอดีมันแถมสายมานำ สายจูง จูงไหมเนี่ย จูงไหม ไม่จูงก็ได้มั้ง วิ่งได้เองอยู่ อันนี้เอาไว้จูงพี่กระปุก